เดี๋ยวก่อนนะ ข้อ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ใช่ปะ ก็คือ จากรูปอะ เขาบอกว่า นี่เป็นกำแพงเนาะ โอเค ทางนั้นก็ มีรอก แล้วก็มี วัตถุสองก้อนปะนี่ก้อนแรกก่อน ก้อนแรกมัน สอง กิโลกรัม ก้อนหลังมันเท่าไหร่อะก้อนหลังมัน หนึ่ง กิโลกรัม แล้วก็แรง F มาทางนี้ โอเค เวลาเราทำอะให้เราลองดูแยกมวลก่อน เราจะให้อย่างนี้เราจะให้อย่างนี้แล้วกันว่า เอ็ม หนึ่ง อะก็คือมวล หนึ่ง กิโลกรัม เอ็ม สอง เนี่ยก็คือมวล สอง กิโลกรัม อ่ะ เรามาเริ่มจากการดูในแนวดิ่งกับแนวราบก่อนว่ามันมีแรงอะไรที่มันมากระทำบ้าง อ่ะ เรามาเริ่มจาก เอ็ม หนึ่ง อ่ะ มวลแรกก่อน เอาแนวดิ่งก่อนนะ ดูแค่มวล เอ็ม หนึ่ง ก่อนเนาะ ในแนวดิ่งก่อน ในแนวดิ่งเนี่ย มวล เอ็ม หนึ่ง เนี่ย หน้าตาเป็นอย่างนี้ โอเค มันจะมี เอ็ม หนึ่ง จี กดลง มีแรงตึงเชือกครับ แรงตึงเชือกจะออกจากตัวอะไรนะ วัตถุเสมอถูกปะ เออ แล้วก็จะมี N ครับ เอ็น หนึ่ง ละกัน แล้วก็ส่วนความเร่งเนี่ยจะไปทางนี้ เพราะว่าเราดึงนอกจากนั้นก็จะมีแรงเสียดทานนะครับ ที่กระทำระหว่างตัววัตถุมวล หนึ่ง กิโลกรัมกับวัตถุมวล สอง กิโลกรัม ดูในแนวดิ่งก่อน ในแนวดิ่งอ่ะ อ่า เอ็น หนึ่ง อะครับ เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง จี เราจะได้ว่า เอ็น หนึ่ง ของเราเนี่ยมันคือ หนึ่ง คูณกับ สิบ ครับ เท่ากับ สิบ จากนั้นครับ เอ็น หนึ่ง คือ สิบ นะ เราก็จะเอาไปหาอะไรต่อได้ หาแรงเสียดทานตัวแรกได้ ก็จะเป็นเท่าไหร่ แรงเสียดทานเวลาวัตถุมันอยู่เฉยๆ ก็คืออะไร มิว เอ็น แล้วก็เป็น ศูนย์จุดสองห้า คูณกับ สิบ เท่ากับ สองจุดห้า อันนี้คือจบละของ เอ็ม หนึ่ง เดี๋ยวขอย้ายก่อน นี่ เอ็ม หนึ่ง ในแนวดิ่งนะ ยังไม่จบหมดดิ เออ นี่มันคือ เอ็ม หนึ่ง ใน แนวดิ่งเนาะ อะไรนะเราเปลี่ยนขนาดลงมาก่อน จากนั้นครับ เอ็ม หนึ่ง ในแนวดิ่งเสร็จแล้วต่อมา อ่ะ แนวราบ แนวราบเนี่ย อุ้ย แนวราบจะถูกวิ่งด้วยยังไง ความเร่งใช่ปะมีความเร่ง มีความเร่ง เวลามีความเร่งอะในเรื่องเนี้ยมันก็จะมีแค่สูตรเดียวก็คืออะไร ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ เว้ย แล้วก็เป็น T ลบกับ เอฟ หนึ่ง ครับ เพราะว่าแรง T ไปทางนึง ถ้าดูจากรูปอะนะ T ไปทางนึง นี่ T ไปทางนี้ โอเค F ก็จะต้าน ถูกปะ อ่ะฮะ จากนั้นครับ M คูณกับ A T เป็นเท่าไหร่อ่ะ T เป็น ห้า ใช่ไหม ลบกับ สองจุดห้า เท่ากับอะไร หนึ่ง คูณกับ A ครับ เราจะหา A มาได้ A คือ สองจุดห้า อันนี้คือ A ทันปะ อันนี้คือ A นะ ถัดมา เขาบอกว่าไงต่อ แป๊บนึงนะ จากนั้นถัดมาเขาก็บอกว่าเฮ้ยเราต้องมาดูที่ตัวของ เอ็ม สอง ด้วยถูกปะ เอ็ม สอง ก็เหมือนกันครับ เราจะแบ่งอะไร เราจะแบ่งไอในส่วนของอะไร เราจะแบ่งในส่วนของเป็นแนวดิ่งกับแนวราบเหมือนกัน เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีแป๊บ จากนั้นนะ เอ็ม สอง เอ็ม สอง เนี่ย เอาแนวดิ่งก่อน ก็คืออะไร อ่า เอ็ม สอง เนี่ยมันคือสองกิโลกรัมใช่ไหม จะได้ว่า เอ็น สอง เนี่ยครับ มันจะเกิดจากอะไร อ่ะเดี๋ยววาดรูป เอ็ม สอง ให้ดูก่อน เอ็ม สอง เนี่ยมันจะมีแรงกดลงมาเยอะมากเลยนะ มันจะมี เอ็ม สอง จี ใช่ไหม แล้วก็จะมี เอ็น สอง อันนี้ต้องต้องอ่าต้องทิศตรงข้ามกับ เอ็ม จี อยู่แล้ว แล้วก็จะมี N ตรงนี้ครับ เอ็น หนึ่ง กดลงมาด้วย หรือว่า เอ็ม หนึ่ง จี ก็ได้ ไม่ได้ต่างกัน จากนั้นครับ มีอะไรอีก จะมีแรงเสียดทานนะครับ เอฟ หนึ่ง ที่กระทำต่อ เอ็ม สอง เนาะ แต่ว่าทิศความเร่งไปไปฝั่งนี้ อันนี้คือแรง F ที่ดึงมา จากนั้นครับ มีอะไรอีก มี T เว้ย แล้วก็มี เอฟ สอง นี่ อันนี้คือ เอฟ สอง คือตัว เอ็ม สอง กับพื้นนะครับ พื้นมันจะอยู่แบบนี้ใช่ปะล่ะ โอเค อันนะครับ เอ็น สอง ของเราเนี่ย มันจะเท่ากับอะไร เอ็ม สอง จี บวกกับ เอ็น หนึ่ง เอ็ม สอง ก็คือสองครับ สิบ บวกกับ เอ็น หนึ่ง เราหามาแล้วคือ สิบ ครับ เท่ากับ สามสิบ เนาะ อันนี้คือ เอ็น สอง แต่จากนั้นครับ เอฟ สอง ก็คือมิว เอ็น สอง นั่นแหละ เออ มันจะกลายเป็น ศูนย์จุดสองห้า คูณกับ สามสิบ ครับ เท่ากับ เจ็ดจุดห้า อันนี้คือ เอฟ สอง จากนั้นครับ เรามาหาแนวราบเหมือนกัน อ่า เมื่อกี้ดิ่งไปแล้ว ต่อไปเป็นแนวราบ ราบเนี่ยก็เหมือนเดิมครับ สูตรเดียวเลย เพราะมันมีความเร่งเกิดขึ้น ก็ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ซิกมา F ก็คือ F ใหญ่อะครับ ลบกับ T เนาะ ลบกับแรงตึงเชือก เพราะว่าแรงตึงเชือกมันจะออกจากตัวนี้อยู่แล้ว ลบกับ เอฟ หนึ่ง ลบกับ เอฟ สอง ครับ เท่ากับ เอ็ม สอง เอ อ่าฮะ แป๊บนึงนะ จากนั้นนะครับ อ่า แล้วก็แทนค่าลงไปครับ เราต้องหาค่า F เนาะ โจทย์ให้หาค่า F เออ สองจุดห้า ครับ ลบกับ เจ็ดจุดห้า เท่ากับ สอง คูณกับ สองจุดห้า จะได้ F เป็น อ่า เท่าไหร่นะ ลบ สิบห้า ก่อน แล้วก็เท่ากับ ห้า ครับ F เป็น ยี่สิบ นิวตัน นี่ ข้อนี้ก็เรียบร้อย